กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบกับ Peng คอนนิจิวะ หรือว่า Peng สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาลูกสาวไปนอนบ้านแม่ย่าเนาะ มื้อนี้ <laughs> กับแม่ย่าก็มาฮับไปนอนนำเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณจากบ้านข่อยไปบ้านแม่ย่าก็ประมาณหม่อง 30 กว่านาทีนี่แหละพี่น้อง ก็บ่ไกลกันปานใด ตอนนี้แม่ย่าเพิ่นก็กำลังขับรถไปเนาะ สิเมือเฮือนเพิ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปฮอดบ้านแม่ย่าแล้วสิเอาบรรยากาศอันนั้นสวนแคมบ้านแม่ย่ามาฝากเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสิเป็นแนวใดเด้ ไปเบิ่งสวนนำกันเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่ย่าแล้ว ค่ำแลงประมาณหม่อง 5 โมงแลงพี่น้อง พาลูกสาวไปย่างเบิ่งสวนเขาเจ้าก่อน พาลูกสาวไปย่างเบิ่งสวน สวนปลูกบักอันนี้ บักถั่วเอดามาเมะ ภาษาญี่ปุ่นก็เอดามาเมะเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ปลูกงามงามตั๊ว เขาเจ้าก็ลกไปละ ต่างย่างออกกำลังกายไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่ง 4-5 โมงแลง ตอนนี้ก็ยังฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ 34 35 องศาพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ขนาด 5 โมงแลงแล้วได๋นี่ ย่างไปกับลูกสาวสองคน สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนอีกใกล้ๆ รอบบ้านแม่ย่านี่แหละ ย่าง ต่างย่างออกดิน พาลูกสาวไปชมสวนเขาเจ้า งาม เบิ่งเขาเจ้าปลูกบักสาลี บักสาลีหรือว่าหมากข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ หมากสาลีหรือว่าหมากข้าวโพดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่สะออนสวนเขาเจ้า ไปซื้ออยู่ฮ้านอยู่ตลาดนี่ก็ผักหนึ่งก็ประมาณหม่องเท่าใด 250 เยนบ่ เป็นเงินบ้านเฮาเท่าใดบุ 10 ปลายกว่าพันบ่ ประมาณหม่อง 17 18 พันนี่ติบ่ ผักหนึ่งได้พี่น้องได้ แค่ผักเดียวได้หั่นได้ <laughs> บัดไปซื้ออยู่บ้านเฮาบ่แม่นได้เป็นโลพู้นบ่นี่ฮะ อันนั้นบักสาลีนี่นะ อยู่ข้างๆ นี่ก็แม่นปลูกในถั่วดินเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเอิ้นว่าจั่งใดบุ ลืมชื่อมันได้ ภาษาญี่ปุ่นก็แม่นว่าอิหยังเกาะ ถั่ว อันน่ะ ถั่วดินนี่ก็แม่นอิหยัง ลักกาเซเนาะ ถั่วดินก็ภาษาญี่ปุ่นก็ลักกาเซเด้อพี่น้อง สิเว้าถูกหรือเว้าผิดก็ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าก็จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย ย่างมากับลูกสาวสองคน เมื่อยแหละ ขอพักจักแป๊บหนึ่งอยู่ฮ่มไม้นี่ ต่าง <laughs> อันนั้น ชมสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ